ไม้สั้นไม้ยาว
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ก็มาพบกับ Special Program กันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ขอเปลี่ยนชื่อจาก Special Program เป็น ตบ เกรียน จะแวกไปทำไมครับ เอาครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ผมเลยมาส่องเพจ ไม่ใช่ส่องสิครับ มาเยี่ยมเพจคิดวิทย์และ วอลไววิทย์ซึ่งเป็นรายการของ ช่อง สถานีโทรทัศน์ ที่คุณก็รู้ว่ารายการ นี้ฉายทางไทย PBS นะครับครับคุณผู้ชมครับ พอดีว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้จะมาด่านะฮะแต่ผมปรากฏว่าไปเจอกับเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าแปลกประหลาดมากครับ คือรายการนี้ผม คิดว่าเป็นรายการเด็ก แต่ว่าทำไมถึงมี เกรียนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ นะครับ พอดีผมได้ไปเจอ ไอ้ไก่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสนุกนะครับ เนี่ย ไก่หรือเกรียนวันนี้ นะครับ ได้มารบกวนเพจรังควานเพจคิดวิทย์และเวิลด์ไวด์วิทย์โดยการเขียนข้อความแบบนี้นะครับ วันนี้ดูคิดวิทย์รูปแบบใหม่กับการฝ่าภารกิจบนผืนทะเลอันสวยงามกับภารกิจสร้างปราสาททรายให้สูง โดยต้องผ่าน การไหลของนะ เรียบเรียงผิดแล้วมั้งครับ ต้องมีการไหลผ่านของน้ำมั้งครับ มีเปลือกหอยแบบ10 ชนิด และมีลูกมะพร้าววางบนยอดสูงน้องๆก็พิชิตได้สำเร็จครับ แต่ว่าโชคดีที่พี่ต๊อปไม่โดนมะพร้าวหล่นจากใส่หัวจากมือวิธีบอดซึ่งมันก็คือน่าจะเป็นร่างอวตารของไอ้สนุกนะครับเนี่ย และเพื่อนใหม่อย่างน้องไทเกอร์จีแก๊งแน่นอนครับ เฮ้ย ใครวะ กูไม่รู้จักเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ คือจริงๆแล้วมันมารบกวนบ่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ต่อไปนี้ผมก็ได้เข้าไปสังเกตการณ์ทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ผมก็ได้ไปพอ คือมันชอบมาลักษณะน่าจะป่วนเพจนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูครับ วันนี้คิดวิทย์สนุกกับการทดลองเรื่องของน้ำแม้น้องๆห้าสาวจาก ต่างโรงเรียนก็เก่ง วิทย์ได้ไม่แพ้กันส่วนโจทย์ท้าทายในช่วงท้ายขอบอกว่าต้องมาลองคนมือเบากันหน่อย กับเรียงแก้ว6ใบและรินน้ำลงแก้วให้ได้ตามที่กำหนดสุดท้ายน้องๆก็ทำสำเร็จครับ ต๊อบปิงปองซึ่งเป็นพิธีกรของรายการนี้และลูกสมุน2ลูกสมุนซึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ คงจะรอดบัตเตเลียนอัจฉริยะโอ้โหโคตรสัตว์ วันผมหัวล้นได้ภายในนาทีเดียวจากฝีมือวิทยบอดคือไอ้เหี้ยนี่นะครับ และ ครับ เป็นของขวัญปีใหม่แน่นอนปีหน้าฟ้าใหม่ ที่สนุกกว่าเดิมครับโอ้โหโหดสัตว์ไปละมือ นะครับคุณผู้ชมครับมันยังไม่จบครับ มันป่วนบ่อยมากครับ ขอเวลาสักครู่นะครับสูตร น้ำมูกบริสุทธิ์ก่อนนะครับพอดีว่าเป็นหวัดนะครับ ครับ มีอีกแล้วครับ สัปดาห์หน้าคิดวิทย์ส่งท้ายปี 2555 และตอนสุดท้ายที่ปิงปองจะมาเป็นเพื่อนกับน้องๆด้วยครับ จะติดตามแน่นอนว่าถ้าน้องๆโดนดาวมฤตยูส่งท้ายเมื่อไหร่เราจะท้ายด้วยคน2คนนะครับ และวิทย์บอท ซึ่งมันก็คือน่าจะเป็นไอ้เฮียนี่แหละครับเอาปัตเตอร์เลียอัจฉริยะที่กลผมอ่านได้เร็วไวมากล ผมตอบปิงปองใช่ไหมและสองลูกสมุน ส่งท้ายปีนะครับโอ้โหไอ้สัตว์โหดสัตว์ไปละมา วันนี้ เอาครับ เอาครับ วันนี้สนุกไม่ได้ดูคิดวิทย์เลยครับแต่ดูย้อนหลังแล้ววันนี้ปิงปองได้กลับมาแล้วกับการทดลองสารเคมีบางนั้น แม้น้องพลาดโดนกับตัวสองคนในข้อแรกแต่เกิดการทดลองในช่วงท้าย กะหล่ำ ม่วงที่มีค่าเป็นกรดกลับ มาเป็นกลางอีกครั้งแต่ว่าน้องๆไม่สำเร็จและโดนแป้งแบบนี้น้อง นั้นกับน้องเอาสลัดผัก แสนอร่อยมาเอาใจต๊อปและปิงปอง ของลูกสมุนนะครับมาทานเลยก็แต่ขอบอกว่าทานแล้วรู้สึกขัดคอแล้วเอาไอ้สัตว์ เอาไอ้สัตว์ด้วย เอาไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์มึงเกรียนใช่ไหมนี่เฮีย เอาละครับข่าวเนี้ย เอาละครับโอ้อ่านกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้คิดวิทย์วันนี้คิดวิทย์ เอาแล้ววันนี้คิดวิทย์มา กองทัพอากาศเลยครับว่าการทดลองที่แสนจะเกิดเวหาไปกับเครื่องบินแม้น้องๆจะโดนบิ๊กกับ อย่างที่สองตอนทำเครื่องบินยักษ์และร้อนให้กันแต่ ว่าน้อง ได้เจ้านกกับเจ้านาเจ้านั่นนะฮะและตอบเองผมไม่โดนฝูงแมลงที่เป็นขยะ ที่ขยะขยะ ที่วัด แต่แล้วครับสนุกชอบ วัดมากที่สุดเอาไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์โอ้โหมันเกลียนทั้งนั้นเลยครับเอาละครับตรงนี้เดี๋ยวผมขอไม่อ่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้คุณดูนะครับ เดี๋ยวคุณหยุดดูก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้จัดมา 720p กันเลยทีเดียวครับ ที่ เอาละครับอ่านตามผมจะไม่ขออ่านนะครับ แต่ ผมลองอ่านเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้ครับโอเคผมอ่านให้ฟังก็ได้ครับ สนุก ฝากความในใจที่มีต่อปิงปองกับความสนุกชีวิตครับปิงปองเป็นเด็ก ที่น่ารักมากไม่แพ้พี่ต๊อปเลยแต่ปิงปองริงนะสุดก็สร้างความสุขในไซเอนโชว์ ในช่วงแรกพี่ต๊อปเลย ช่วงแรกคู่กับพี่ต๊อปเลยครับเรื่องวิทย์ เรื่องสนุกแน่นอนเลย ต้องเรียนหนักขึ้นแต่ก็สัญญาไว้ว่า ที่น้องทุกคนครับวิทย์บอร์ดก็ถึงปิงปองนะครับแม้น้องจะโดนยาวมารีดูเพราะทำไม่สำเร็จในช่วงท้ายและโดนพวกวิทย์บอร์ดและสหายเอาคืนป๊อปซึ่งปิงปองและสองลูกสมุนแบบสารพัดที่อาจจะนอนฝันร้ายไปเลยเอาไอสัตว์ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คิดวิทย์ในปี 2013 จะเป็นแบบ Big Battle ที่สนุกไปอีกขั้นเรา ติดตามแน่นอนครับหากปิงปองและดาวมารีกลับมาเมื่อไหร่พวกวิทย์บอร์ดเตรียมประจันบานเอาคืนแน่นอนเอาไอ้เหี้ย สหายของวิทย์บอร์ดประกอบไปด้วยครับ เห็นละ น่าจะเป็นการแอบอ้างมากกว่านะครับ แต่เหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ชมครับ พอดีว่าผม ก็ได้เข้าไปนั่ง ดูไปหลายก็เข้ามาในเพจนี้หลายครั้งแล้วแต่ว่าผม จริงๆผมอยากจะทำ PowerPoint เรื่องนี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าผมไม่มีเวลาทำครับ
ไอ้เด้อไอ้ด้วย
เอาละครับ
เอ็งจำหน้าไอ้คนร้ายที่มันทำร้ายเมียได้ไหม
เยอะมากนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ชม
เอ็งไปกับข้าข้าจะไปฆ่ามัน
เอาละครับตอนนี้ครับก็ขออนุญาต
ไม่ได้
ลาเท่านี้กันนะครับแต่ว่า
มันทำร้ายหลานสาวผม ผมไม่ปล่อยมันไว้หรอก
เรากำลังจะไปดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจะมีเพจ มีอะไรให้ดูไหมครับตอบคือมีแต่ถ้า ผมจะลองไปดูส่องเพจ ตอนนี้ผมก็ได้ส่องมาหลายรอบแล้วครับว่า ตกลงมันเกรียนใช่ไหมครับตอบคือน่าจะเกรียนครับ ผมสรุปเลยว่าถ้าเป็นบอทนี่อย่างแรกคือผมว่า สนุกนะครับเนี่ยไม่ใช่บอทแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่น่าจะอาจจะเป็นพวกเดียวกันแต่ว่าพยายามจะแกล้งกับ การพูด
เอาละเอาละ
นะครับเอาละครับ
ขอบใจมากที่ช่วยหลานสาวผม ตอนนี้ปลอดภัยแล้วคุณกลับไปได้แล้ว
เอาละครับวันนี้ก็ ไม่รู้ว่าดูไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ มีหลายคลิปให้ดูมากครับ มีเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับผมได้รอ มันก็น่าจะเป็นเกรียนแน่นอนครับ เป็นเกรียนน่า หนึ่งคืออาจจะเป็นพวกเดียวกันนะกับรายการแต่พยายามจะแกล้งทำตัวเป็นเกรียนนะครับ พี่น้องครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับไอ้เกรียนตัวนี้นะครับ
จะปากดีอีก จะตายแล้วนี่
เอาละครับ
สมนุษย์
คุณผู้ชมครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับเพราะว่า ตันแล้วครับ เพราะว่าผมตันแล้วครับ เอ้า คือผมก็ได้นั่ง คือ ไม่ใช่บอทเนี่ยบอทในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคอมพิมพ์ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ แต่ถ้าใช้นี่ฮาตรึมครับ ก็จะมีนี่ครับ เหมือนว่าจะแอบอ้างชื่อของ น้องเดียวซึ่ง ใครที่เคยดูเกมทศกัณฐ์เด็ก มาหลายปีก็จำได้นั่นแหละครับ เหมือนจะแอบอ้างชื่อด้วยนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมที่ครบครับ ผมก็ขอมาพูดแค่นี้แหละครับ อาจจะวกๆวนๆไปบ้างนะครับ แต่ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนใครที่อยากจะไปดูนั้นก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ข้างล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ